วันนี้จะมารีวิวหูฟังรุ่นใหม่จากแบรนด์ Edifier ครับ ผมเชื่อว่าหูฟังที่ออกมาจากแบรนด์นี้ในราคาเท่าๆกันให้ฟังก์ชันมาครบสุดไม่หวงต้นทุนน่ะซึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันก็คือหูฟังรุ่นนี้เป็นรูปแบบ in ear ครับหรือว่ายัดเข้าไปในรูหู ใส่แล้วได้ยินเสียงเพลงได้ดีกว่าชัดกว่า วันนี้ผมอยู่กับหูฟังที่มีชื่อรุ่นว่า Edifier TWS1 Pro 2 ครับในลิงก์เดียวกันที่ผมจะแปะไว้ในคลิปเนี่ยเขาเอารุ่น Pro 1 กับ Pro 2 มาอยู่ปนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเลือกซื้อให้ถูกรุ่น มิฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชันบางอย่างอาจจะไม่เหมือนกันครับ แล้วก็ในเรื่องของสีสันก็ต่างกันด้วยสำหรับรุ่น Pro 2 หรือว่าสิ่งที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยจะมีตัวเลือก 2 สีด้วยกันคือขาวกับดำเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในลิงก์ LAZADA แล้วพบว่ามีสีครีมมาปน แสดงว่ารุ่นนั้นคือรุ่น Pro เฉยๆครับ เอาล่ะเราเข้าใจตรงกันแล้ว ตอนนี้เราไปดูกันที่ราคาครับเขาขายอยู่ที่ 1,600 กว่าบาท เพราะว่าในฝั่งของ SHOPEE และ LAZADA เนี่ยเขาตั้งราคาไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะออนไลน์ช่วงใกล้ๆกับ 9.9 พอดี เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นโปรโมชั่นพิเศษหรือราคาถูกกว่านี้ไปเช็คได้ในลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้นะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบหน้าตาแพ็กเกจของเขาเลย แน่นอนครับเวลาเปิดกล่องตัวนี้จะเป็นดีไซน์คล้ายๆกับแหวนแต่งงานเลยครับ ยกขึ้นมาแบบนี้ หรือจะปิดก็ปิดลงไปแบบนี้ครับ คล้ายๆกับกล่องแหวนมากๆ อันนี้ก็คือเป็นกล่องที่เขาจะให้เป็นสายชาร์จนะครับ เป็นคู่มือ แล้วก็อะไรเนี่ยกลมๆ แน่นอนครับหูฟัง in-ear เนี่ยเขาจะต้องให้spare part จุกหูฟังมาให้เผื่อๆด้วย ซึ่งตัวนี้ให้มาหรือเปล่า เราลองนับคู่ดูครับ คู่ 1 คู่ 2 คู่ 3 แล้วก็ที่หูฟังเนี่ยมีอีก1ไซส์นั่นเท่ากับว่าคุณเลือกได้ว่าจะเอาขนาดของจุกหูฟัง 4 ขนาดด้วยกัน คู่มือเอกสารต่างๆ 3 ฉบับประมาณนี้ครับ สิ่งสุดท้ายคือสายชาร์จที่เขาจะให้มาครับเป็นรูปแบบ USB Type C หัวอีกด้านหนึ่งที่อยู่กับอะแดปเตอร์จะเป็น USB Type A สายที่ให้มาเป็นแบบสายยาวด้วยนะครับ ไม่ได้สั้นๆ เหมือนบางรุ่นที่แบบว่าชาร์จเคสหูฟังแล้วก็ติดอยู่กับปลั๊กแบบนั้น โอเค นี่คือสิ่งที่อยู่ในกล่องที่สำคัญมากๆครับ นั่นก็คือตัวพระเอกครับ เดี๋ยวผมพามาดูเลยแล้วกัน นี่คือของแกะใหม่ครับ แต่ว่าผมแอบแกะไปลองเล่นดูแล้วไม่งั้นรีวิวไม่ได้แน่นอน แต่อยากจะโชว์ให้คุณผู้ชมดูว่าแกะกล่องใหม่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ มีพลาสติกพันเอาไว้อย่างเรียบร้อย เอาล่ะ ตัวเคสชาร์จเนี่ยจะเป็นรูปแบบผิวมันนะครับ เวลาเราเอานิ้วไปถูไปจับเนี่ยมันจะเป็นรอยง่ายเห็นไหมเป็นรอยคราบเหงื่อแบบนี้ครับ มันจะทำให้เกิดพวกรอยขนแมวได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ด้านหน้าจะเป็นไฟสถานะนะครับ เวลาเราเปิดฝาเนี่ยไฟตรงนี้จะติดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะรีเซ็ตตัวหูฟังนะครับ ด้านข้างเคสชาร์จเนี่ยจะมีปุ่มเล็กๆ แบบนี้ครับ ซึ่งไม่ได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้ เป็นลักษณะกลมกลืนกับตัวผิวเคสชาร์จเลยครับ เพราะฉะนั้นสังเกตให้ดีนิดหนึ่งปุ่มรีเซ็ตจะอยู่ทางด้านขวามือแบบนี้เลยครับ ซ้ายมือของตัวเคสไม่ได้มีอะไร ด้านหลังของตัวเคสจะมี USB Type C สำหรับการชาร์จนะครับ ด้านล่างมีรายละเอียดสำหรับเทคโนโลยีต่างๆ นู่นนั่นโป๊ะปะโป๊ะปะก็คงจะไม่อ่านกันอยู่แล้ว เอาล่ะ เรามาเปิดฝาเคสชาร์จกันเลยครับ ด้านในจะเห็นว่ามีหูฟังฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวา นอนรอเอาไว้แล้วนะครับมาพร้อมกับโลโก้ของ Edifier ที่เห็นอย่างได้ชัดขนาดไซส์ของเขาอย่างเล็กอะเล็กแบบเล็กจิ๋วเลยนะครับแต่เขาไม่ได้ขายเรื่องของความเบาของหูฟังเว้ยแต่ว่าเน้นในเรื่องของแฟชั่นคราวนี้เวลาเราจะสั่งการตัวหูฟังเนี่ยจะเป็นรูปแบบการ touch นะครับเป็นการแตะไปที่ด้านโลโก้เลยง่ายๆเลยครับโลโก้อยู่ไหนแตะไปตรงนั้นเลยนะไมโครโฟนของเขาเนี่ยจะมีหลายตำแหน่งหน่อยนะครับตรงบริเวณโลโก้ก็จะมีรูไมค์เช่นเดียวกันเพื่อที่เขาเนี่ยจะเอาไปใช้ประมวลผลในการตัดเสียงย่างต่างๆให้คุณใช้งานด้วยแต่เดี๋ยวว่ากันเพราะเรื่องของการตัดเสียงรบกวนมันอยู่ในแอปนะครับเดี๋ยวค่อยคุยนะคราวนี้ครับสิ่งที่เราอยากจะพูดถึงนะครับมันคือสิ่งที่ควรจะมีกับหูฟังทุกรุ่นครับและไม่น่าเชื่อว่าในราคาพันกว่าบาทเขาจะให้มาสิ่งนั้นเนี่ยมันถูกซ่อนเอาไว้ครับในกล้องเห็นว่ามันกระพริบผมเอามือบังก่อนแล้วผมยกนิ้วออกมันกระพริบอยู่ครับสิ่งนั้นคือเซ็นเซอร์ที่จะวัดว่าเราสวมใส่หูฟังตอนไหนครับคุ้นไหมเวลาเราใส่เพลงเล่นเวลาเราถอดเพลงหยุดไอ้สิ่งนี้แหละครับส่วนใหญ่ชอบไปอยู่ในหูฟังราคาแพงๆแต่ Edifier ให้มาครับ ตบมือดิคุณสมบัติก็ถือว่าครบถ้วนดีนะครับแอปพลิเคชันที่เราใช้เนี่ยรองรับทั้งใน Android แล้วก็ใน iOS ครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะสาธิตเข้ากับ iPhone 15 Pro Max เฮ้ยมาแล้วเหรอมาได้ไงเนี่ยอยู่กับช่องเราแล้วเหรอเปล่าผมหยอกเล่นเฉยๆมันจะมาก่อนได้ไงแม่เขาเก็บความลับเก่งอยู่แล้วเราจะทดลองเข้ากับ iPhone ครับรุ่นไหนก็ได้ลงแอปที่ชื่อว่า Edifier Connect โหลดฟรีพอโหลดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เชื่อมต่อหรือว่า pairing เข้ากับตัวหูฟังได้เลยซึ่งหูฟังรุ่นนี้นะครับข้อดีคือไม่ว่าเราจะสั่งการอะไรก็แล้วแต่จะเชื่อมต่อจะ disconnect ปรับโหมดเปลี่ยนโหมดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะปรับ EQ ในแอปมันจะมีเสียงเตือนที่เป็นเสียงผู้หญิงคอยบอกอยู่ครับว่าคำสั่งที่คุณกำลังทำอยู่คุณกำลังทำอะไร
Connected. Disconnect. High noise cancellation. Game mode on. Game mode off.
เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันจะได้ไม่หลงจะได้ไม่งงนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่ part ของการใช้งานแอปพลิเคชันกันเลยดีกว่าครับฟังก์ชันแรกสุดเดี๋ยวผมจะมาขึ้นด้วยเรื่องของการดูแบตเตอรี่แล้วกันเพราะว่าหน้าแรกของเขาเนี่ยจะมีการบอกไว้เลยว่าฝั่งซ้ายเหลือแบตกี่เปอร์เซ็นต์ฝั่งขวาเหลือแบตกี่เปอร์เซ็นต์เคสชาร์จเหลือแบตกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าฝั่งไหนคุณใส่ไว้ยกตัวอย่างผมใส่ข้างขวาไว้แต่ข้างซ้ายไม่ได้ใส่จะขึ้นคำว่าออฟไลน์ไว้อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ในฝั่งของเคสชาร์จเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปิดฝาเอาไว้ก็จะขึ้นคำว่าออฟไลน์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเช็คเปอร์เซ็นต์แบตคุณจะต้องเปิดทุกอย่างค้างเอาไว้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ synchronize หรือว่า sync ข้อมูลกันโดยอัตโนมัติครับด้านล่างของแบตเตอรี่นะครับจะมีโหมดในการตัดเสียงรบกวนครับซึ่งโหมดที่เขาให้มาจะมี 5 โหมดด้วยกันซึ่งถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ฟังก์ชันเหล่านี้นะครับในการตัดเสียงรบกวนเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องใส่หูฟังทั้งสองข้างพร้อมกันอย่างตอนนี้หูซ้ายผมเปลือยอยู่มันเด้งขึ้นมาเลยนะครับว่าคุณจำเป็นจะต้องใส่หูฟังให้เรียบร้อยก่อนฟังก์ชันนี้ถึงจะทำงานโอเคเดี๋ยวผมลองเชื่อเขาดูผมใส่หูฟังเรียบร้อยแล้วนะและสักพักนึงเนี่ยหูฟังเขาตรวจจับเพราะว่าเขามีเซ็นเซอร์ตอนนี้ผมอยู่ใน ฟังก์ชันที่ชื่อว่า High Noise Cancellation คือจะเป็นการตัดเสียงที่อยู่รอบตัวผมเนี่ยให้ได้มากที่สุดครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าตอนนี้เองเนี่ยผมแทบจะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลย อาจจะเล็ดลอดเข้ามาแค่เสียงย่านแหลมๆนิดๆหน่อยๆ คราวนี้เราลองเปลี่ยนโหมดเป็น Low Noise Cancellation ดู ซึ่งตอนนี้เนี่ยเสียงที่ผมกำลังพูดมันลอดเข้าไปในหูนิดหนึ่ง คราวนี้ตอนนี้ผมอยู่ในโหมด Wind Reduction นะครับหรือใช้ตัดเสียงลม ผมจะได้ยินเสียงย่านกลางทะลุเข้ามาในหูค่อนข้างเยอะหน่อย เราไปกันที่ Ambient Sound ครับ Ambient Sound เนี่ยมันคือฟีเจอร์ที่จะรับเสียงภายนอกเข้ามาในหูของเรา ฟังเพลง ดูหนัง ดูคลิป ดูอะไรอยู่ก็ตามนะครับ เสียงที่อยู่รอบข้างไม่ว่าจะเป็นเสียงรถ เสียงคนเรียก เสียงคนพูดคุยกัน เสียงจานข้าวกระทบกันอะไรประมาณนี้จะลอดเข้ามาในหู เพราะว่าเสมือนว่าเขาเปิดไมโครโฟนให้เรานั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับเลเวลได้ว่าจะเอาเสียงข้างนอกเข้ามาเยอะหรือเข้ามาน้อยแค่ไหน เราสไลด์ขึ้นลงครับมีตั้งแต่ 3 ไปยังลบ3 ถ้าเกิดว่าอยากจะให้อยู่ข้างกลางก็ตั้งเป็น0ก็ได้ครับเป็นค่าโรงงาน คราวนี้เนี่ยโหมดสุดท้ายในการตัดเสียงรบกวนคือ noise cancelling off ครับก็คือจะไม่มีฟังก์ชันในการตัดเสียงรบกวนและผมพยายามหาวิธีการในการทดสอบให้คุณได้ดีที่สุดประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกัน
High noise cancellation. Low noise cancellation. Wind reduction. Ambient sound.
คราวนี้มาที่แท็บที่ 2 ของการตั้งค่าในแอปครับ ชื่อแท็บว่า Sound Effect ครับ Sound Effect ของเขาจะมีด้วยกัน 4 โหมดนะครับ ก็คือ EQ นี่แหละ Classic Pop Classical แล้วก็ปิดท้ายด้วย Rock ครับ ไอ้4 preset ตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถ custom เพิ่มเติมได้ครับ เขาตั้งมายังไงก็เป็นอย่างนั้นเลย เวลาเราเปลี่ยน EQ จากอันที่ 1 ไปอันที่ 2 ก็จะมีเสียงผู้หญิงพูดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จากความคิดเห็นส่วนตัว คือผมคิดว่าไอ้4โหมดนี้เนี่ยมันจับความรู้สึกค่อนข้างยากครับ ขนาดผมเองนะครับทดลองกับเพลงที่ผมคุ้นหูเลยนะ เปลี่ยนจากโหมดแรกไปโหมด 2 ไปโหมด 3 ไปโหมด 4 สลับกันไปสลับกันมาเนี่ยจับสัมผัสได้ยาก เพราะว่ามันเปลี่ยนนิดเดียว การที่เราชอบฟังเสียงเบสทุ่มๆ เสียงย่านแหลมๆทุ่มๆเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับ EQ ที่ชื่อว่า Rock กับ EQ ที่ชื่อว่า Pop ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าเป็นคลาสสิกกับ Classical เนี่ยมันจะไปเด่นย่านเสียงกลางแทน คืองี้ตอนที่ผมลองไอ้เรื่องของการปรับ EQ เนี่ยผมก็ลองตั้งคำถามกับตัวเองครับ ถ้าเกิดว่ามีคนมาให้ผมปิดตา แล้วนั่งฟังแต่เสียง แล้วอีกคนนึงก็คอยมากดเปลี่ยนโหมดเนี่ยผมจะสามารถจับความรู้สึกได้ไหมว่าเปลี่ยนไปยังโหมดไหนแล้ว สารภาพตามตรงครับจับยากตอบให้ถูกตอบยากครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปในแต่ละโหมดอ่ะมันเปลี่ยนนิดเดียวเอง
Pop. Classical.
Rock. Classic.
ทดสอบโดย iNewch
Pop. Classical. Rock. Classic. Pop. Classical.
เสียงทดสอบโดย iNewch
Rock. Classic. Pop. Classical. Rock.
Character ของมันอะยังไม่ชัดพอว่าในแต่ละ EQ อันไหนคืออันที่เด่นที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้มือถือ Android เนี่ยในหลาย ๆ รุ่นมันจะมีระบบ EQ ด้วยตัวของมันเอง ยกตัวอย่างเป็นมือถือของ Xiaomi Redmi อะไรประมาณนี้มันจะมีระบบ Dolby ครับที่จะ EQ แยกออกมาจากกันได้ คุณน่าจะถูกใจรูปแบบการปรับ EQ แบบนั้นมากกว่า ไปต่อที่ game mode ครับ จะมี 2 คำสั่งให้เลือกก็คือ game mode on กับ game mode off สิ่งที่มันจะส่งผลได้ง่าย ๆ ก็คือเวลาเราเล่นเกมเนี่ยค่า latency หรือ delay มันจะต่ำลง เพราะฉะนั้นไปดูกันว่า on กับ off นั้นต่างกันหรือเปล่า อ้าวไป
Game mode on.
ด้านบนเนี่ยเปิด game mode เอาไว้นะครับด้านล่างเป็นการปิด game mode เอาไว้ ความหน่วงของเสียงกับภาพนั้น มันจะห่างกันอย่างชัดเจนครับ แต่เอางี้ดีกว่าครับ พูดกันตรงๆเลยวัดกันด้วยสายตาเลย ไม่เอามานั่งดูกันเชิงเทคนิคแบบนี้เนี่ยเราเล่นเกมทั่วๆไปดูคลิป YouTube ทั่วๆไป เราแทบจับไม่ได้เลยครับว่ามันเกิดความหน่วงระหว่างภาพกับเสียงกันเกิดขึ้น เพราะว่ามันหน่วงน้อยจริงๆนั่นเท่ากับว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยมีค่าความหน่วงเวลาค่อนข้างน้อยอยู่แล้วตั้งแต่ต้นในเรื่องของการตั้งค่าตัวหูฟังในแอปพลิเคชันไม่ได้จบเพียงแค่นี้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรากด setting ในตัวขวาบนของแอปเนี่ยจะมีให้เราเลือกตั้งแต่ control setting ครับ โดยการแยกคำสั่งว่าฝั่งซ้ายจะให้เป็นคำสั่งอะไร โดยเริ่มจากการสั่งด้วยรูปแบบ double tap หรือว่า double click นะครับ double click เพื่อหยุดเพลงหรือว่าเล่นเพลงหรือเปลี่ยนเป็น game mode ตั้งได้ครับ หรือจะให้เป็นการ double click เพื่อเปลี่ยนโหมดของ noise cancelling ทำได้ครับ หรือ เราจะเลือกคำสั่งเป็นการ triple tap หรือว่าการแตะ 3 ครั้ง เพื่อหยุดเพลงเล่นเพลงเพิ่มเสียงเรียก Google Assistant ทำได้หมดเลยครับ แต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยจะตัดในเรื่องของการเปลี่ยนโหมด Noise Cancellation ทิ้ง จะเหลือเพียงแค่กด 2 ทีคืออะไรกับกด 3 ทีคืออะไร เล่นเพลงหยุดเพลงเพิ่มเสียง หรือว่าเรียก Google Assistant เรียก Siri อะไรประมาณนี้เหลือแค่นี้นะครับ คราวนี้ครับเราจะมีคำสั่งเพิ่มเติมนะครับคำว่า wearing detection เนี่ยจำได้ไหมที่ผมบอกว่าเวลาเราถอดหูฟังมาเนี่ยตัวหูฟังจะรู้ว่าเราถอดแล้วเขาก็จะหยุดเพลงให้ เราตั้งได้ด้วยนะว่าจะให้เอาระบบนี้ปิดไปเลยหรือเปล่า เวลาถอดหูฟังออกมาเพลงก็ยังเล่นอยู่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ก็ถือว่าอิสระดีนะครับ บางรุ่นมีฟีเจอร์นี้ แต่เราไม่สามารถบังคับมันได้ ไม่สามารถเปลี่ยนมันได้ ก็ปวดกระบาลเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของฟีเจอร์ในการค้นหาตัวหูฟังนะครับ ลองให้ดูสักหน่อยละกัน ผมถอดหูฟังมาวางบนโต๊ะ แล้วเดี๋ยวผมจะกดค้นหาครับ กดคำว่า search ฝั่งซ้าย คุณผู้ชมได้ยินไหม เดี๋ยวผมเอาไปใกล้ๆไมค์แล้วกัน แน่นอนครับว่าเสียงที่เราได้ยินเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันคล้ายๆกับเสียงตอนที่เราถอยรถออกจากบ้านน่ะตีดตีดตีดหรือไม่ก็เป็นเสียงตอนที่ระบบกันขโมยมันทำงาน เรายืนไกลสักเมตรหนึ่งจะได้ยินไหม ผมว่าอาจจะไม่ได้ดังขนาดนั้นครับ มันยังมีบางรุ่นที่ทำได้ดังมากกว่านี้ ใครทำหูฟังหายลองกดดูแล้วกัน มากไปกว่านั้นครับ เราสามารถที่จะสั่งปิดหูฟังได้จากในแอปนะครับ หรือว่าจะตั้งการ shutdown ตามเวลาที่ว่านับถอยหลัง 10 นาทีอะไรก็ทำได้ แต่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่คงไม่ได้ใช้กันครับ game mode มีให้เปลี่ยนคำสั่งของปุ่มเปลี่ยนได้ ในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนมีให้เลือกโหมดด้วยว่าอยากใช้โหมดไหน รับเสียงภายนอกมาฟังมาได้ยินก็ทำได้ครับ เอาล่ะเรื่องท้ายๆสำหรับการรีวิวหูฟังครับ ผมเชื่อว่าผมได้โชว์ฟังก์ชันที่มีในหูฟังราคา 1,600 กว่าบาทไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนว่าแบตเตอรี่ของหูฟังทุกวันนี้โคตรจะอึดเขาแยกการใช้งานไปอย่างนี้ครับ ระหว่างการเปิด Active Noise Cancellation หรือว่าระบบตัดเสียงณขณะที่คุณฟังเพลงเนี่ย สามารถเอาเสียงภายนอกเข้ามาได้ยินได้ด้วยเนี่ย อันนี้นับหมดเลยนะครับสำหรับ ANC ถ้าเกิดว่าเราเปิดโหมดนี้ไว้การใช้งานมันจะลดลงนิดหนึ่ง ในฝั่งหูฟังจะใช้ได้นาน 4 ชั่วโมง ในฝั่งของเคสชาร์จจะใช้ได้นาน 12 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้ฟีเจอร์นี้เลย เราจะปิดฟังก์ชันทุกอย่างที่เกี่ยวกับการตัดเสียงรบกวนเนี่ย ในฝั่งหูฟังจะใช้ได้นาน 6 ชั่วโมง แล้วก็ในฝั่งของเคสชาร์จจะใช้ได้นาน 18 ชั่วโมงนั่นเองครับ นั่นเท่ากับว่าคุณต้องเลือกแล้วว่าจะใช้งานแบบไหน ผมเชื่อว่าเราไม่อยากรับบรรยากาศภายนอก นั่งรถเพื่อไปยังสถานที่หนึ่งแล้วเสียงภายนอกมันเยอะซะเหลือเกิน มันทำให้เราเสียสมาธิ เวลาเราต้องการแบบว่าคิดงาน หรือต้องการจะประชุมงาน แน่นอนว่าเสียงรอบข้างมันปวดกระบาล เราก็ปิดเรื่องพวกนี้ออกไปให้หมดเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้สมาธิเยอะๆ ฟีเจอร์นี้ควรเปิด และนั่นหมายความว่ามันอาจจะใช้งานได้สั้นลงแค่นี้หน่อยๆ แต่ว่ามันแลกมากับว่าถ้าหูฟังของคุณแบตหมดจริงๆเนี่ย คุณใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีครับ เอาไปชาร์จที่ตัวเคสชาร์จ คุณจะกลับมาใช้ตัวหูฟังได้นานในระดับ 1 ชั่วโมงเลยทีเดียว ใครที่ชอบฟังเพลงนะขณะวิ่งออกกำลังกายหรือทำอะไรก็แล้วแต่ เป็นกิจกรรมที่เหงื่อต้องออกเนี่ย อย่างน้อยเขาให้ IP54 มาให้เพราะฉะนั้นละอองน้ำละอองฝนละอองฝุ่นลุยไปเลยครับขออย่างเดียวอย่าจมน้ำตกน้ำแค่นั้นเป็นพอเอาเป็นว่าผมสรุปแบบรวบยอดก็คือเป็นหูฟังราคา 1,600 บาทที่ให้ฟีเจอร์มาเยอะที่สุดณเวลานี้ที่ผมได้รีวิววงเล็บด้วยนะต้องเป็นผมที่ได้รีวิวด้วยนะ Edifier เขาก็มีหูฟังหลากหลายรุ่นมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแนะนำเข้ามาได้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีหูฟังที่น่าสนใจแบบนี้อย่าลืมนะจะสั่งซื้อแปะลิงก์เอาไว้เรียบร้อยแล้วไปแล้วฮะสวัสดีครับ